สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไข่ลูกเขยนะครับ เป็นเมนูอาหารไทยเอาไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ขั้นตอนแรกวันนี้ผมก็จะใช้เป็นไข่ไก่จำนวนหนึ่งแผงนะครับ หรือว่า สามสิบ ฟองใส่ลงไปในหม้อนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ ใส่เกลือป่นลงไปสักประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะครับผม จากนั้นก็ต้มใช้ไฟกลางทิ้งไว้สักประมาณ สี่สิบ นาทีได้เลยนะครับ ระหว่างรอนะครับ เราก็จะนำหอมหอมแดงนะครับ มาล้างทำความสะอาดปอกเปลือก แล้วก็สไลด์เป็นแผ่นบางๆ พักเตรียมไว้นะครับ จากนั้นก็เปิดเตาตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ น้ำมันของเราร้อนได้ที่ดีเนี่ย เราก็ใส่ตัวพริกแห้งนะครับ ผมลงไปทอดก่อนได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้โรยหน้าตกแต่งเมนูไข่ลูกเขยของเรานะครับ ทอดจนพริกแห้งของเรามีสีคล้ำสักเล็กน้อย จากนั้นก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้ครับ น้ำมันยังร้อนได้ที่อยู่ก็ใส่ตัวหอมแดงซอย ที่เราสไลด์เป็นแผ่นบางๆลงไปเจียวจนมีสีเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ ก็ตักพักสะเด็ดน้ำมันไว้เช่นกันครับ ตัวนี้เราก็จะใส่ลงไปในตัวน้ำราดไข่ลูกเขยของเรานะครับ เราต้มไข่ได้สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ก็ยกออกมา ก่อนหน้านั้นเราจะหยิบมาสักฟองหนึ่งปอกดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าไข่ของเราเนี่ยสุกได้ตามที่ต้องการแล้วหรือยังนะครับ ถ้าได้ตามที่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาน็อกน้ำเย็นนะครับ จากนั้นก็นำมาปอกเปลือกออกนะครับผม ไข่ก็จะสุกพอดีเลยนะครับผม จากนั้นเราก็พักให้สะเด็ดน้ำนะครับ เพราะว่าถ้ามันเปียกน้ำอยู่ในเวลานำไปทอดเนี่ย จะทำให้น้ำมันระเบิดได้นะครับ จากนั้นก็เปิดเตาตั้งกระทะครับผม เทน้ำมันลงไปนี่ใส่น้ำมันเยอะๆได้เลยนะครับ น้ำมันของเราร้อนได้ที่ก็ใส่ตัวไข่ต้มของเรานะครับ ลงไปทอดนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดไข่ของเราเนี่ยเริ่มมีสีเหลืองสวยนะครับ แล้วก็มีผิวสัมผัสที่ค่อนข้างกรอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ หรือว่าใครจะเสิร์ฟเป็นไข่แบบเป็นลูกๆเลยก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำราดกันนะครับ ก็ใช้เป็นตัวน้ำตาลปี๊บนะครับผม ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ เป็นน้ำสะอาด เดี๋ยวอัตราส่วนผสมเนี่ยผมจะทิ้งไว้ที่หน้าเพจให้นะครับ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนตัวน้ำตาลปี๊บของเราเริ่มละลายดี จากนั้นก็ใส่เป็นตัวน้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับผม เดี๋ยวอัตราส่วนเนี่ยผมจะขึ้นไว้ที่หน้าเพจให้นะครับ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำของเราเริ่มงวดดีนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวหอมแดงที่เราเจียวพักสะเด็ดน้ำมันเอาไว้เนี่ย ใส่ลงไปในตัวน้ำราดของเรานะครับ รอให้น้ำเดือดค่อยๆชิมค่อยๆปรุงรสตามความต้องการได้เลยนะครับ ชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบเค็มเนี่ยก็เติมได้ตามความชอบเลยครับ น้ำราดของเราเริ่มงวดดีนะครับ ก็นำมาราดตัวไข่ของเราเลยนะครับ ตกแต่งหน้าด้วยผักชีแล้วก็พริกแห้งทอดนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ กับเมนูไข่ลูกเขย เป็นเมนูอาหารไทยที่ทำทานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปทำตามดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ